สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรม
ครับ เกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมเหรอ ก็มันไม่ยุติธรรมไงนะ
อ้าว
ก็ ไม่รู้จะเกิดอะไรคือ คือกระบวนการยุติธรรมไทยอะนะเราก็พูดมาตลอดอะนะคือคุกไทยก็ถูกวิจารณ์มาตลอดว่ามีไว้ขังหมา
อ่า
เออแล้วก็เรื่องเนี้ยเอาเข้าประเด็นเลยแล้วกันเดี๋ยวเวลาเราน้อยก็คือทุกคนช็อกมากนะนักข่าวนักข่าวที่ทำข่าวมาเออผมก็งงน้าก็คงงงคือเมื่อวันนั้นเนี่ยเรายังคุยเรื่องภูมิสารผลเรานึกว่าเขาอยู่ในคุกผมก็
เมื่อวานเย็นนี้ ใช่
อ้าวมันออกมาแล้วเปียงเสี่ยเปียงสยามอินดิก้าเออก็ออกมาแล้วเฮ้ย
ฮะ ออกด้วยเหรอ จริงป่ะ
ก็นี่ไงคือทั้งหมดเนี่ยต้องไปโค้ดเสี่ยแจ็คเสี่ยแจ็คคือวชิระเพชรทอง
อ๋อ
คือเราไม่รู้เลยเราเพราะว่าอะไรเราไม่รู้เลยเราก็งงมากพอแจ็คเอาเรื่องนี้มาพูดเราก็เลยอ้าวจริงเหรอวะแล้วทำไมอีกรมราชทัณฑ์เนี่ยมันอมอะไรอยู่อ่ะไม่ยอมพูดเรื่องเนี้ย
เออ
เดี๋ยวนะผมขอเปิดชื่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์หน่อยมันคือใครวะรู้แต่ไอ้ตัวรัฐมนตรีอ่ะคือ
รัฐมนตรีอะรู้
สอดส่องอ่ะทวีอ่ะเออใช่ไหมแต่ว่าอีกรมราชทัณฑ์เนี่ยคนก่อนเนี่ยที่เพิ่งจะโอเคก่อนก่อนหน้านั้นเลยก็จะมีสามีสามีคุณแป้งนะสามีคุณแป้งแล้วก็ตอนนี้เขาก็โอเคพ้นไปแล้วก็อีกคนหนึ่งเอ่อชื่ออะไรติโต้อะไรประมาณเนี้ยมาจากวชิราวุธอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูคนปัจจุบันนิดนึงซึ่งเราไม่ค่อยได้รู้เรื่องเหล่านี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเสี่ยเปียงมึงออกจากคุกได้เพราะว่าโดยตรงอ่ะศาลพิพากษาเขาเนี่ยเออเขามีสองคดีหลักๆนะเรื่องจำนำข้าวกับบ้านเอื้ออาทร
เออ เออ ครับ อ๋อ
เออแล้วผมเคยจำได้ว่าผมเคยตามเรื่องเนี้ยเขาจะต้องพ้นโทษทั้งหมดเนี่ยสองพันหกร้อยกว่าๆนะสองพันหกร้อยกว่าๆนะ
เฮ้ยนี่นี่เพิ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าเองนะ <chuckles>
เออก็เลยงงอ้าวอะไรวะ
โอ้โฮ
แล้วออกมาได้ยังไง
สี่สิบ กว่าปี
เอาอะไรมาเป็นตัวทำให้ออกเราก็งงมากกับประเทศนี้นะตกลงมันก็ได้เรารู้สึกอยากทำผิดบ้างนะนะเพราะว่าถ้าทำผิดแล้วมึงติดคุกแป๊บเดียวแล้วมึงก็ออกกันเนี่ยเออแล้วกูก็โกงกันชิบหายแบบประเทศชาติเสียหายบรรลัยใบป่วงแล้วก็ออกกันกระเจิงอ่ะเอาแล้วถามว่าอ้าวเดี๋ยวนะผมขอเปิดอธิบดีคุกหน่อยนะแป๊บนึงนะชื่อเราก็จำชื่อไม่ได้ฮะอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะซึ่งเราก็อยากรู้อย่างเลยไอ้พวกนี้มันมีอภิสิทธิ์อะไรอ่ะเออมันมันมันน่าประหลาดใจมากเลยนะว่ามันทำไมมันหลุดออกมาได้เร็วเร็วอ๋อนึกออกแล้วเจอแล้วสหการ
แป๊บเดียว เออ อ๋อ สหการ
เพชรนรินทร์เออโอเคอันเนี้ยเออซึ่งอะไรวะงงไม่แต่ผมก็เลยงงตอนนี้ยิ่งงงหนักเข้าไปใหญ่ว่าอ้าวแล้วตกลงวัฒนาวัฒนาเมืองสุขยังอยู่ในคุกไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
วัฒนาก็โดนคดีบ้านเอื้ออาทรนะนะ
บ้านเอื้ออาทร ใช่ หลายปีนะวัฒนา
เออ ใช่งานแต่ว่าประเด็นคืออ่ะถ้าเปียงเนี่ยออกมาอ่ะแล้ววัฒนายังอยู่ไหนเนี่ย
อืม
หรือว่าทุกคนที่บอกมีมีชื่ออยู่ในคุกเนี่ยมันออกไปหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนมันเกิน สามสิบ ปีหมดใช่ไหม?
โอ้ยเกินหมดอะเอาง่ายๆเอ่อทั้งหมดพวกเนี้ยสี่เอาเอาที่เราพูดถึงภูมิเพิ่มในพวกนี้ก่อนเนี่ยนะสี่สิบกว่าปีหมดนะอันนี้คือแค่คดีข้าวอย่างเดียว
ครับ แสดงว่าต้องอยู่บางขวางสิ ต้องอยู่บางขวาง
แต่เปียงอ่ะยังมีคดีบ้านเอื้ออาทรเข้าไปด้วยนะนะ
อา บุญทรงก็มีอีกคดีหนึ่ง
เออ ใช่ไหมแต่บุญทรงอ่ะโอเคเท่าที่รู้เนี่ยที่เรารู้ข่าวบุญทรงเนี่ยเมื่อวันที่สอง เดือนเนี้ย
ครับ
เดือนเดือนธันวาเนี่ย อ่าเราก็นึกว่าบุญทรงหลุด
คนเดียว
อ่าผมปรากฏไปดูผลปรากฏไปดูเสร็จบุญทรงอ่ะ ถูกพักโทษเนี่ย ช้ากว่าภูมิอีกภูมิก็พักโทษไปแล้วนะ
เออ
เออแต่ไม่มีข่าวอ่ะ อะไร งงอ่ะประเทศนี้เกิดอะไรขึ้นมาวะแล้วคนเหล่านี้นะ คดีที่โดนศาลพิพากษาเนี่ย มันสี่สิบกว่าปีทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
เออเอาแล้วมันทำไมมันหลุดกันง่ายขนาดนี้วะคือ เราก็ช็อกกันมาตลอดแล้วตั้งแต่ตอนที่ทักษิณกลับมาแล้วเราก็รู้เขาไม่ติดคุกอะนะ
เดี๋ยวนะ ครับ
แล้วเอออีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งข่าวนี้เดี๋ยวต้องเช็คว่ะ คือเขาบอกว่าเปียงเนี่ย ออกจากคุกเนี่ยนะแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้าก็โรงพยาบาลพระรามเก้าก็เป็นของทักษิณเนี่ยแหละครับ
เออ
โรงพยาบาลตำรวจก็ไปนะ
อ้าว เหรอ
แล้วไปอยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีอีกโอ้ยแบบ
แล้วทำไมไปหลายโรงบาล
คือทั้งหมดเนี่ยต้อง เออเออต้องแบบเฮ้ยแสดงว่าแบบอันนี้แบบอิทธิพลสูงมากเลยนะ สูงมากเฮ้ยผมถามจริงๆทำไมแบบตอนแรกเราก็คิดว่าทักษิณเนี่ยแบบสูงสุดแล้วนะ
เออ
ผมปรากฏเฮ้ยถ้ามาเทียบกับเสี่ยเปียงนี่แบบ เออเจ๋งกว่าว่ะ
<chuckles>
ย้ายโรงพยาบาลเต็มเลยอ่ะ เออ ซึ่งซึ่งเราว่าแปลก มหัศจรรย์ แล้วเฮ้ยตกลง เราก็ควรจะเชิญชวนไหมในฐานะที่เราทำข่าวแล้วมี
เออ
เราอาจจะกลายเป็นเป็น เป็นอินฟลูเอนเซอร์นิดๆในในการที่จะทำให้คนแบบเอ่อมองเรื่องข่าวแล้วก็อาจจะมีอิทธิพลทางความคิดเล็กน้อย
ครับ
เอ๊ะเราควรจะทำผิดกันเยอะๆไหมประเทศนี้ เพราะว่ามึงทำผิดเสร็จแล้วเนี่ยมึงก็จะออกจากแต่ว่าประเด็นประเด็นคือเราไม่ใช่เปียง
อา
เราไม่ใช่ทักษิณเราไม่ใช่ภูมิ เออมึงจะติดคุกไปจนแก่ตายอยู่ในคุกเปล่าวะ
น่าจะเป็นประการหลักแหละ <chuckles>
เออ ไม่แต่มันแย่มานะผมว่ามันแย่นะตกลงประเทศนี้ตกลงมันเป็นอะไรวะ
ทีนี้เนี่ยในในภาพรวมเนี่ยนะ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างงี้เนี่ย มันสะท้อนว่ากระบวนการยุติธรรมที่ปลายทางคือราชทัณฑ์เนี่ย มันมีพลังมากกว่าคำพิพากษาหรือเปล่า?
โอ้ยเขาด่ามาตั้งนานแล้วนะนี่เขาด่ามาตั้งนานมากผมจำได้ผมเคยคุยกับเพื่อนที่อยู่นิติศาสตร์นะ
เออ
มันก็บอกว่า อ้าวแล้วคุณจะไปพิพากษามันทำหาอะไร
เออ
พิพากษามันเสร็จเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในคุกอ่ะ
แม่ก็แก้
แล้วเดี๋ยวแม่งก็ได้รับเป็นนักโทษชั้นดีชั้นอะไรของมันเดี๋ยวแม่งแป๊บมันไปหมดละ
เออ
เอออันเนี้ยเพื่อนผมอ่ะซึ่งเอ่อก็เป็น ผู้ว่าเป็นผู้พิพากษา
อา อย่าไปเอ่ยชื่อแล้วกัน
ก็บอกว่าเออเออไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกคือจริงๆประเด็นก็คือซึ่งมันก็จริงนะเราก็จะเห็นคนแบบเนี้ย ติดคุกโอ้โหในเวลาพิพากษาติดคุกบางคนนะต้องบอกมึงตายแล้วมึงเกิดมาใหม่มึงยังใช้ใช้โทษไม่หมดเลยอ่ะ
ศาลตัดสินตามกฎหมายถูกไหม?
เออสักพักมันเข้าไปอยู่เสร็จเออแล้วมันก็ออกบางคนก็ตลอดชีวิตนะแต่มันอยู่ไปแป๊บ
เออ
มันก็แต่ส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันมักจะเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์ เออ แต่ว่าคนกระงอกกระแงกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ ไม่ ไม่ค่อย แต่ถามว่าโอเค อันนี้ก็จะให้แฟร์เขาสักหน่อยคือ จริง ๆ ในเวลาพิธีราชมงคลวัน เขาเรียกวันมหามงคลเนี่ย จะได้รับการอภัยโทษเป็นล็อตๆ
ใช่ ปกติ
ๆ ๆ อันนี้เข้าใจ เออ จะเป็นล็อต ๆ ๆ แต่อีพวกเนี้ย ก็ไหน ๆ ประเทศไทยบอกว่า คดีทุจริต คดีคอร์รัปชันมันไม่หมดอายุความ เอาจริง ๆ โอเค ไม่หมดอายุความนะ แต่มึงเข้าไป มึงยอมติดคุกแป๊บหนึ่งแล้วมึงหลุดหมดเนี่ย
เออ
มึงจะไม่ต้องไปหมดอายุความทำไมวะ มึงก็ต้องไปบอกไปหมดอายุความ นะจำได้ไหมแต่ก่อนที่บอกว่าไอ้พวกทำคดีทุจริตเนี่ย มันบอกมันหนีแล้วคดีมันจะจบใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วมาตอนหลังยึดอำนาจปุ๊บเนี่ย ก็บอกว่าคดีนี้ไม่หมดอายุความ อ้าว แต่ไม่หมดอายุความอะ แต่แม่งติดคุกแป๊บเดียวอะ
เออ ไปเจอระเบียบราชทัณฑ์เข้าให้
เออผมถามว่า
<chuckles>
เออ ผมก็ถามว่า อ่ะ แล้วตกลง มันจะต้องมีศาลพิพากษาไปทำห่าอะไรวะ
เออ
ก็ส่งเข้าไปเลย แล้วก็พิ เอ่อ กรมราชทัณฑ์แม่งอยากจะบอกว่า อ่ะ กูจะให้ความดีความชอบมึงลดโทษให้มึงเป็นนักโทษชั้นดี ชั้นเยี่ยมยอด ชั้นหาเหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอโทษนะวันนี้เลยมีคำพรุสวาจาเยอะ ซึ่ง เอ้ย
คำไทยแท้นะไม่เป็นไรหรอก <chuckles>
ผมว่าฟังแล้วแบบผมว่า ไม่แต่ผมว่ามัน มัน ผมว่าคนไทยฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะ จริงๆไม่ดีเลย
เออ
นี่ผมพูดจริง แล้วเราถามว่า แล้วตกลงคนที่มันอะไรอ่ะ ขโมยนมไปเลี้ยงลูกอะไรประมาณเนี้ย อ้าว อย่างงี้ไปจับมันขังคุกทำไมวะ
เออ
เออ มันไม่มีจะกิน มันนึกออกไหม มันก็แค่ขโมยนมเพื่อจะไปเลี้ยงลูก ถามว่าผิดไหม คือผิด อ้าว แล้วอีพวกนี้แบบทุจริตคอร์รัปชันบ้านเมืองพินาศกี่หมื่นแสนล้านเนี่ย อ้าว แล้วมึงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นมาวะ
เออ
เออ ผมว่า ผมว่าอีกระบวนการ เอาง่ายๆนะ นี่ผมพูดมาตั้งนานแล้วนะ อีกระบวนการนิติศาสตร์ไทยอ่ะ อีพวกที่สอนอยู่ในธรรมศาสตร์ จุฬา เอ่อ ไม่รู้ว่ารามคำแหง รามคำแหงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เฮ้ย มึงต้องพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ
เออ
เออ มึงต้องพูดแล้วนะ เพราะว่าอีรัฐศาสตร์เนี่ยอย่าไปเอาอะไรมันมากเลย ผมพูดมาตั้งนานแล้ว อีพวกรัฐศาสตร์อย่างพวกผมอ่ะ ผมเคยพูดมาตลอดว่า มึงเปิดไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว มึงปิดคณะมึงสักสิบปีนะ อย่างจุฬาปิดรัฐศาสตร์ไปสิบปีอะ ประเทศไทยก็ไม่กระเทือนหรอก เพราะที่มันเหลืออยู่เนี่ยก็ล้นเหลือแล้ว คือ เฮ้ย แต่อีพวกนิติศาสตร์ต้องออกมาพูดได้แล้วนะว่า
เออ เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอย่างนี้มันหมายความว่าอะไร มันยังไง หรือมึงจะเรียนนิติศาสตร์มาเพื่อจะเซิร์ฟคนที่มันมีอำนาจบ้าๆบอๆ แล้วมันก็จะแบบหุบปาก ทุกคนก็เป็นศาสตราจารย์กันเต็มไปหมดเลยประมาณนี้เฮ้ย
เออ
อะไรวะ เป็น แล้วก็เรามองว่าเดี๋ยวผมกำลังจะรอดูอีนักข่าวนี่แหละ จะเอายังไงกับเรื่องนี้ เออ ผมอยากจะรู้อีพวกนักข่าวด้วยว่า อ้าว ที่มึงวิ่งทำข่าวกันพล่านไปหมดเนี่ยนะ อ้าว เฮ้ย แล้วสมตะกรวดมันหลุดมาตอนไหนอ่ะ ไม่รู้เลย ราชทัณฑ์ไม่บอกเลยเลย คือให้เหตุผลในการจะพักโทษอะไรจะบอกอะไร แล้วทำไมมัน มันพิสดารขนาดนี้ คนที่จะต้องติดคุกจนถึงประมาณ สองพันหกร้อย กว่าๆ
เออ
อ้าว มันออกจากคุกแล้วป่ะ เออ มันทำความดีอะไรเหรอหรือยังไง หรือว่าอยู่ในคุกแล้วมันกลายเป็นตรัสรู้เป็นพระอรหันต์
นี่ไง คือไอ้
มันเลยบรรลุธรรมออกมาทันที
ไอ้ตรงเนี้ยราชทัณฑ์เขาต้องเป็นคนสกรีนถูกไหม?
ราชทัณฑ์เนี่ยตัวดีนะเนี่ยผมพูดจริงที่เขาด่าๆทุกวันเนี่ยราชทัณฑ์เนี่ยนะ
ก็นี่ไง ชั้นนักโทษชั้นดีชั้นเยี่ยม อะไรเนี่ย เนี่ยราชทัณฑ์ทั้งนั้นเลย
ใช่
<chuckles>
ใช่ใช่ เออแล้วผมว่าสิ่งเหล่านี้นะผมก็อยากจะรู้ว่ามิสเตอร์สอดส่องอะนะทวีเนี่ยนะ
เออ
จะพูดยังไงเพราะตอนเนี้ยเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เออแล้วจะเอายังไงฮะ แล้วไอ้พวกเนี้ยมันหลุดในยุคที่เขาเป็นเอ่อรัฐมนตรีทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
เออผมว่าผมว่ามันต้องตอบอ่ะคือเรื่องนี้บางทีก็สุดที่เราจะเดานะนะคือเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เปิดอยู่ในในในออนไลน์อยู่เนี่ยนะครับดูเอ่อในแง่ของหลักการพักโทษหลักการพ้นโทษหลักการที่จะพิจารณาว่าใครเป็นนักโทษชั้นดีชั้นเดินอะไรเงี้ย ผมก็นึกไม่ออกนะว่าอย่างเสี่ยเปียงอ่ะ จะเป็นนักโทษชั้นดียังไง อะไรทำให้เขาเป็นนักโทษชั้นดีแล้วเขาจะไม่พิจารณา ก่อนที่จะเข้าไปติดคุกอ่ะความผิดมันเป็นอะไรเลยเหรอฮะ
เออ นั่นดิ
เออวันนั้นน่ะที่ผมคุยกับน้าอยู่ตั้งนานนะแล้วลืมที่วันนั้นเราพูดถึงคดีธนาคารกรุงไทยอ่ะ
อา ๆ
คือวิโรจน์นวลแข
อ๋อ วิโรจน์ นวลแข
ผมพูดจริงๆวิโรจน์นวลแขคนในวงการเขาก็ไม่ถือว่าเลวร้ายมากนะ
ครับ
แล้วก็ ไม่อยากพูดอะไรเยอะคือ คือจริงๆมีคนบอกว่าจริงๆวิโรจน์นวลแขไม่ควรจะติดคุกด้วยซ้ำไปอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ซึ่งโอเคก็แล้วแต่คนคนจะสนิทไม่สนิทแต่วิโรจน์เนี่ยดันไปเชื่อ
ใครบางคน
เสี่ยต่อเต่าคนนึงเออไปเชื่อเสี่ยต่อเต่าคนนึงอะว่าว่าเอ้ยเออไม่ติดแล้วคุกก็จริงๆอ่ะแต่บางคนเขาบอกเลยว่า
<chuckles>
ตอนนั้นน่ะถ้าวิโรจน์หนีไปทั้งหมดเรื่องหนีไปเลย
อ๋อ
เออคือแต่ว่าวิโรจน์ก็มีความรู้สึกว่าเออไม่หนีก็ได้ก็ก็ไปฟังคำพิพากษาปรากฏเปรี้ยงเข้าคุกเลย
เรียบร้อยเลย
เออคือผมบอกว่า โอเคผมก็ไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้มาการันตีว่าวิโรจน์ดีหรือเลวนะแต่ว่า ก็ก็จริงๆอ่ะ วิโรจน์ติดคุกอันนี้ผมรู้เพราะว่าผม รู้จัก ลูกหลานเขาพอสมควรแล้วเขาเขาทำธุรกิจอะไรบางอย่างซึ่งโอเคที่เป็นธุรกิจถูกกฎหมายนะโอเคแต่ว่า
อา
ผมถามว่าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเสี่ยเปียงหลุด อย่างโอเคภูมิสารผลเนี่ยก็หลุดแต่โอเคผม question ตัวโตๆกับเสี่ยเปียง ว่าหลุดได้ยังไง
อืม
หลุดเพราะอะไร อะไรคือทำให้เขาหลุด แล้วเขาหลุดไปตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะนะ
โอ้โฮ
ตั้งแต่วันที่เก้าตุลาปีนี้คำว่าหลุดคือหมายความว่าเออได้บอกพักโทษออกไปอ่ะ
เงียบสนิทเลยนะ อืม พักโทษ พักโทษ
อ้าว อะไรวะ อันนี้คือ
กี่ปีเองเนี่ย
สิ่งที่ทุกคน
กี่ปี
ไหนนะ
กี่ปีเองเนี่ย เข้าคุก
ติดไม่กี่ปีเองเขายังติดเขายังติดน้อยกว่าบุญทรงเลย
ห้าปีถึงไหม ห้าปีถึงไหม?
ไม่อืมเดี๋ยวต้องเช็คนะคือรายละเอียดตรงนี้ผมไม่กล้าพูด exactly จริงๆแต่
เออ ๆ ประมาณ ห้าปีอะนะ ประมาณนี้
แต่ว่าบุญทรงอ่ะจะติดนานกว่าเพราะบุญทรงติดนานกว่านึกออกไหมเออผมจริงๆตอนนี้ผมเลยอยากสัมภาษณ์บุญทรงมากเลยนะ ผมอยากอยากไปสัมภาษณ์บุญทรงแต่ว่าก็ไปว่าเขาเยอะเหมือนกันนะไม่รู้เขาจะโกรธโกรธอยู่ป่ะนะ
เขาบอกแล้วเขายังไม่ให้สัมภาษณ์
คืออยากไปสัมภาษณ์ว่าเออเขายังไงเขารู้สึกอะไร ไอ้คำว่ารู้สึกอะคงไม่ต้องมาถามว่ารู้สึกอยู่ในคุกไงเพราะไม่มีใคร happy อะยกเว้นไอ้พวกที่แบบไม่ได้อยู่ในคุกจริงอยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้คนที่มัน
เออ
มีคดีหนักหนากว่าเขาอะ อย่างเงี้ยบุญทรงอะเพิ่งออกจากคุกเมื่อวันที่สองธันวา
ครับ
หมายถึงว่าพักโทษนะ แต่เสี่ยเปียงมันออกไปก่อนน่ะ
ครับ
ออกไปตั้งแต่เดือน เอ่อ ตุลานะ
ตุลาเออตลก
เออ ผม ผมว่ามัน ผมเป็นเรื่องตลกมากแล้วเรื่องเนี้ย สิ่งที่ ที่ผมยังย้ำเหมือนเดิมก็คือ เราอยากจะรู้ว่านักข่าวจะคุยเรื่องนี้ยังไง
อ่า
เออ แต่เรื่องนี้มันเงียบมาก คือพูดจริงอย่างน้าอย่างผมอะ โอเค อาจจะตกข่าวได้ เพราะเราไม่ได้วิ่งข่าว
ใช่
เหมือนกับเด็กที่อยู่ในกระทรวงยุติธรรม นึกออกไหมนะ เราก็จะอยู่ห่างๆ บางทีก็โทรคุยกับเขา เขาจะยอมคุยกับเราหรือไม่ยอมคุยกับเรา เราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้ ใช่ไหม เราก็จะต้องถามเด็ก ถามคนนู้นคนนี้ แต่อีพวกเด็กที่มันอยู่กับ เออ อันนี้ผมก็ยังนึกจริงๆนะ ถ้าผมเป็นบก.ตอนนี้นะ ถ้าผมไม่ ไม่ใช่ไม่ทำเป็นตอนนี้ คือตอนนี้ผมเป็นบก.อยู่เนี่ย ผมต้องไปนั่งถามเด็กลูกน้องที่มันอยู่ในสายยุติธรรมว่า เฮ้ย ทำไมข่าวนี้มึงตก
เออ
แต่ก็ไม่ต้องด่ามันนะ เพราะมันตกทั้งประเทศ
<chuckles>
นะฮะ จะไทยรัฐไทยร้าย มติชน มติโจรเลยเนี่ย
โดนหมด
ผมเห็นไม่มีใครรายงานข่าวนี้หมด เออ เพราะฉะนั้นแนวหน้าตกก็คงไม่ใช่เรื่องประหลาด เพราะมันตกหมดทั้งประเทศ
เออ
พีระพัฒน์ยังตกเลยนะข่าวแก่ขนาดพีระพัฒน์เฉลิมชัยยังตกเลยอ่ะ
เพิ่งรู้เมื่อวานนี้เองเย็นๆเนี่ยเออแต่เสี่ยเปียงนี่ไม่รู้จริงเพิ่งรู้วันนี้แหละ
เออ อ่ะ อ๋อ นะเพิ่งรู้เสี่ยเปียงเนี่ย เสี่ยเปียงผมรู้ตั้งแต่เมื่อวานนิดๆ
เออ
รู้นิดๆ แต่ว่าคนที่ confirm คือแจ็ค แจ็ควัชระ น้า
เออ
น้าเดี๋ยวลองน้าเราสัมภาษณ์แจ็คดิ แจ็ควัชระเพชรทองอ่ะ
เออ
เออ แจ็คเนี่ยมันเป็นคนเอาข้อมูลมาเปิดเป็นเรื่องเป็นราว ก็ทุกคนยังบอกว่าถ้าข้อมูลผิดก็กระทืบแจ็คนะ
<laughs>
เออ ผมก็บอกถ้าข้อมูลผิดกระทืบแจ็ค เฮ้ยแต่เขาเขายืนยันมาเป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวต้องหาตัวเสี่ยเปียงให้เจอก่อนว่าอยู่ไหนเออ <chuckles>
เขายืนยันเป็นเรื่องเป็นราว เขามี time แบบเป็น timetable เลยว่าคนนี้หลุดวันไหน คนนี้หลุดวันไหน
เออ
หมายถึงว่าหลุดคือได้รับการพักโทษนะ เอออันนี้ต้องแบบขอบคุณแจ็ควัชระ
โอเค
ยังไงเดี๋ยวอาจจะตามล่าหาแจ็คมาคุยกันในรายการก็ได้นะ
ได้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 เอาสิเอาสิเอาเลย
เออเออนะครับ โอเค
ลองดูลองดูนะโอเควันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อือฮึ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ